สวัสดีครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างการหาอนุพันธ์นะครับ ถ้าเป็นลำดับก็คือลำดับที่ สิบสี่ แล้วนะครับ ตัวอย่าง สิบสี่ ยังคงเป็นการหาอนุพันธ์ขั้นเริ่มต้นนะครับสำหรับผู้ฝึกหัดนะครับ โดยยังคงเป็นฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับสำหรับตัวอย่าง สิบสี่ มี สอง ข้อย่อยครับ ได้แก่ฟังก์ชันที่ตัวแปรเป็นเซตานะครับ เท่ากับห้าไซน์นะครับ แต่ค่าไซน์นั้นค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย พายเซตาลบ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับ และข้อ B ครับ คือฟังก์ชันที่ตัวแปร t เท่ากับ สอง cos ห้า t บวก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ก็จะพบว่ามีความซับซ้อนนะครับในเรื่องของค่ามุมนะครับ ทั้งไซน์ทั้ง cos ในข้อ A ข้อ B นะครับ เอาละครับ เรามาดูการแก้ปัญหากันนะครับ อย่างแรกครับ เรามาทำข้อ A ก่อน ข้อ A นะครับ จากฟังก์ชันที่ตัวแปรเซตานะครับ หรือฟังก์ชันที่เซตาเท่ากับ ห้า ไซน์ หนึ่งร้อย พายเซตาลบ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ครับ อาจารย์จะไปอย่างรวดเร็วนะครับ อันดับแรกนะครับ f prime เซตาเลยนะครับ เป็นการแสดงว่าเรากำลังหาอนุพันธ์นะครับ โดย ห้า นะครับจะอยู่นอกเครื่องหมายนะครับ การหาอนุพันธ์นะครับ ออกมาข้างนอก วงเล็บรอไว้ครับ อนุพันธ์ไซน์ได้ cos นะครับ cos และก็ค่าทั้งยวงนี้เลยครับ ใส่ไปเลย cos หนึ่งร้อย พายเซตาลบ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับ พร้อมกับอนุพันธ์ หนึ่งร้อย พายเซตานะครับ อนุพันธ์ หนึ่งร้อย พายเซตานะครับ หนึ่งร้อย เป็นค่าคงที่นะครับ พายก็เป็นค่าคงที่นะครับ จะออกมาข้างนอกนะครับ ก็จะเหลือแต่ดิฟเซตาเทียบเซตาฉะนั้นก็จะได้ หนึ่งร้อย พายติดเอาไว้ครับ ในขณะที่ลบ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับ ซึ่งเกิดจากการกระจายอนุพันธ์ไปทุกๆพจน์นะครับ เป็นค่าคงที่เต็มๆเลยครับ อนุพันธ์ได้ศูนย์นะครับ ดังนั้นตอนนี้เราก็ได้เกือบจะสำเร็จแล้วนะครับ ต่อไปคูณให้เรียบร้อยครับ ห้า คูณกับร้อยพายได้ ห้าร้อย พายนะครับ และก็เติมให้เต็มครับ cos หนึ่งร้อย พายเซตาลบ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ครับ นี่ก็เป็นผลการหาอนุพันธ์ของข้อ A นะครับ ต่อมาข้อ B ครับ ข้อ B ฟังก์ชันของตัวแปร t เท่ากับสอง cos ห้า t บวก ศูนย์จุดสองศูนย์ ครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ มาเลยครับ f prime t นะครับ แปลว่าเราหาอนุพันธ์มันนะครับ สอง อยู่หน้า cos นะครับ สอง ออกมาข้างนอกครับ วงเล็บรอเลยครับ อนุพันธ์ cos ได้ลบ sin แล้วก็ใส่ค่ามันไปเลยครับ ค่ามุมของมัน ห้า t บวก ศูนย์จุดสองศูนย์ และเราก็อนุพันธ์ ห้า t บวก ศูนย์จุดสองศูนย์ ต่อนะครับ กระจายกันไปเป็นสองพจน์นะครับ อนุพันธ์ ห้า t ได้ ห้า นะครับ ส่วนอนุพันธ์ ศูนย์จุดสองศูนย์ ได้ ศูนย์ นะครับ เรียบร้อยครับ ห้าคูณสอง ได้ สิบ ครับ และอย่าลืมติดลบหน้าไซน์นะครับ เป็นลบ สิบ ครับ ไซน์ ห้า t บวก ศูนย์จุดสองศูนย์ ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับของการหาอนุพันธ์นะครับ ตรีโกณมิตินะครับ ในตัวอย่างที่ สิบสี่ ครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ